สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับ อ่าคลิปนี้เดี๋ยวจะทำคลิป ช็อต สั้นๆนะครับ ก็คือมีเพื่อนๆนะถาม รายละเอียดเกี่ยวกับ เรื่องใบเนี่ยใบแบบนี้เป็นอาการแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือมาค่อนข้างเยอะแล้วจังหวะพอดีก็คือในส่วนของเจ้าเลมอนผมเนี่ยมัน ในกอเนี้ยมันเผอิญมีใบหลายอาการนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองบอกเพื่อนๆดูนะครับ อย่างถ้าเพื่อนๆเห็นใบเนี้ยใบนี้ก็คือจะเป็นใบปกติเนาะเนี่ยจะเป็นตัวใบปกติครับผม เห็นไหม อ่ะอันนี้คือใบปกติ แล้วทีนี้เดี๋ยวมาดู อาการใบ นะครับที่ อ่าเป็นลักษณะเหมือนอาการขาดน้ำ นะครับ จุดสังเกตคืออะไร จุดสังเกตคือขอบใบครับ ตามเนี้ยฮะเห็นไหมฮะขอบใบเขาจะมีรอยไหม้อยู่ เห็นไหมครับเขาจะมีรอยไหม้อยู่นี่ เพื่อนๆเห็นไหม อาการของเขาเนี่ยถ้าขาดน้ำเนี่ยสังเกตไม่ยาก ใบมันจะห่อนะครับห่อแล้วก็ตกลงมาแล้วขอบใบจะไหม้อ่าอย่างกรณีนี้อ่ามีให้ดูอันหนึ่ง นี่ เห็นไหมครับ อันเนี้ย คือเป็นต้นนะครับเป็นไม่ไม่ใช่สิคือเป็นอาการของใบที่ขาดน้ำนะครับ แล้วก็ใบเขาก็จะไหม้ไป อาการก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมฮะ คือต้องบอกว่าเนี่ยผมไม่ได้รดน้ำ ประมาณ สองถึงสาม วัน ลืมไปนะฮะถึงแม้จะแช่นะครับต้องบอกว่าถึงแม้จะแช่ถาดรองน้ำอยู่แต่ กรณีเลี้ยงแบบถาดรองน้ำแบบนี้ครับแช่แค่นี้ไม่พอสำหรับโคโลคาเซียนะหรือว่าตระกูลบอนทั้งหลายเนี่ย จะไม่พอเลยครับเพราะว่าอย่างผมตอนต้นเล็กๆไม่มีปัญหาพอมันมีหลายกอหลายใหญ่ มีหลายกอหลายต้นแบบนี้ คือมันจะเริ่มมีปัญหาตรงนี้นะซึ่งต้นนี้ผมเจอบ่อยมากนะอันนี้ก็คืออาการขาดน้ำเนาะใบจะห่อๆแล้วก็ใบไหม้ที่ขอบ นี่อันนี้คืออาการขาดน้ำ นะครับ อ่ะแล้วก็ อ่านี่ใบหนึ่งนี่มีให้ดูเออนี่ นี่ครับ นี่คืออาการขาดน้ำนะครับ ใบเขาจะไม่ไหม้ไปเลยครับ นะแล้วก็อีกอาการหนึ่งก็คือ จะมีเยอะมากๆที่ทักมาถามผมคือพี่ ใบผมมันเหลืองมากเลยอ่ะจะเป็นลักษณะนี้ ต้นมันจะเป็นอะไรไหมครับวิธีสังเกตก็คือถ้าใบสีเหลืองแบบนี้แสดงว่าใบแก่ครับผมแล้วก็เราไปดูตรงโคนต้นนะครับวิธีการดูนะครับโคนต้นก็สมมติอย่างนี้ครับ อย่างเงี้ยอันนี้เราจะเห็นเลยว่า อันนี้มันอยู่ล่างสุดอันนี้คือใบแรกนะมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่อันนี้ใบแรก อ่าอันนี้ใบแรก อันนี้ใบที่สองเห็นไหมพอถัดมาจากนี้ก็จะเป็นอันนี้อันนี้ใบที่สามอันนี้ใบล่าสุดนะฮะแล้วก็อาการส่วนใหญ่ก็คือถ้าเป็นใบเหลืองแบบนี้ก็คือต้นนะครับเขาจะทิ้งใบนะครับแล้วก็ถ้าสีเหลืองมันอยู่ทั่วใบแบบนี้นะครับก็แสดงว่า เป็นการทิ้งใบของต้นปกตินะครับ เพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับนะตัวนี้ส่วนของผมเนี่ยที่ว่าเหลืองด้วยขอบไหม้ด้วยก็ เนื่องจากว่า มันทั้งขาดน้ำนะครับแล้วก็เป็นใบแก่ก็จะประมาณนี้นะครับผม นะในส่วนของถ้าเป็นใบปกติเขาจะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมอันนี้คือใบปกติของเขา นะอันนี้เป็นเลมอน เนี่ย นี่ใบปกติใบปกติ อ่าเลมอน นะก็จะประมาณนี้เอาสั้นๆนะครับเป็นคลิป short แล้วกันนะครับขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ สนับสนุนโดยเสมอมานะครับแล้วก็ผมไก่บ้านสวนวาสนาดีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ